สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวย channel นะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้นะคะ จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อ่ะ ลาวพัฒนา เมื่อเมื่อรอบรอบที่ผ่านมาได้อะไรอ่ะ <laughs> ศูนย์เจ็ดหกพี่น้อง นี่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 ได้ศูนย์นะคะ นี่ แต่ถ้าใครไม่กลับไว้ก็คือไม่ได้เจ็ดศูนย์เด้อ เพราะว่าบอกแล้วว่ามีศูนย์หนึ่งก็ต้องมีเจ็ดศูนย์นะจ๊ะ นี่ได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อ นี่บอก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  เฮ้อ
ซื้อผัดไทยมันมาแล้วมันเดินกับพี่วันอ่ะ
<laughs> เอออ่านจะหัก อ่า นี่นะ ลาวพัฒนานะคะ สามารถ มา ไปได้เลยค่ะ สามหกหนึ่งเจ็ด เลือกไปได้เลยค่ะ จะไปอันไหน แต่ว่าเราเลือกสามกับหกให้นะคะ เราเลือกสามกับหกให้นะคะ เราเป็นชอบวัดใจเนาะ อ่า หกไปอะไร มีหกสองนะคะ ก็ต้องมีสองเก้าอยู่แล้วนะคะ หกสองหกห้าหกเก้าค่ะ หกสองหกห้าหกเก้านะคะ ไปหนึ่งค่ะ อ่ะ เท่านี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า เจ็ดหกออกมาแล้ว นี่เจ็ดหกอยู่นี้แล้วนะคะทุกคน อ่า จับอะไรดีพี่น้อง อืม อะไรดีเนาะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดได้เลยนะคะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ เจ็ดสองหนึ่งยังไม่ยอม ชอบ เจ็ดสองหนึ่งค่ะ เน้นอะไรเอ่ยเน้นอะไรเอ่ย นี่ สามหกหนึ่งเจ็ดนะคะ เจ็ดสูตรอยู่ตรงนี้แล้วนะ ปกติก็จะเจาะสามสองสามหกสามเก้าหกสองหกห้าหกเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด อ่าแล้วก็เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหก ถ้าจะเบิ้ลนะคะ <laughs> ไม่ต้องกลัวคิดตังฟรี เออ <laughs> เด่นนะ เด่นหนึ่งกับเก้าค่ะ พรุ่งนี้นะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดนะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดนะทุกคน เก้าสองเก้าห้าเก้าแปดนะ รู้สึกว่าช่วงนี้จะวุ่นวายนะทุกคน เดี๋ยวจะถือสากันเด้อพี่น้อง เราอยู่แบบว่า ไม่บอกดีกว่า นะฮะ นี่ นี่เป็นชุดเด้อ เป็นชุดเด้อ นี่นะคะ นี่คือเน้นนะทุกคน นี่คือเน้นนะคะ นี่ไม่ยอมนี่ไม่ยอม มีสองหนึ่งอยู่ตรงนี้นะทุกคน นี่นะคะสำหรับลาวพัฒนาพรุ่งนี้นะลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาวันพุธนั่นเองนะคะ เจ็ดหกอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ไม่เจาะเจ็ดหกให้นะ เพราะว่ามีเขาออกแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็เจ็ดศูนย์ก็ไม่เจาะให้ เพราะว่ามาแล้วนั่นเองนะถ้าเจ็ดศูนย์ก็ นี่ไงหนึ่งศูนย์อยู่ตรงนี้นี่ทุกคน เอาเจ็ดศูนย์ก็ได้อะ อืม นะคะนี่นะ นี่เป็นชุดแค่ชุดเดียวนี่แหละค่ะพรุ่งนี้จะมาเพิ่มเติมให้อีกนะคะแต่ถ้าไปจริงๆก็คือไปแบบนี้นี่แหละค่ะไม่มีอะไรมากมายมากกว่านี้แล้วนะคะเพราะว่าถ้าเพิ่มก็คือเพิ่มชุดมาแค่นั้นเองนะคะก็คืออันนี้ก็คือไปได้เลยนะสำหรับลาวพัฒนาบอกไว้ก่อนนะคะลาวพัฒนาไม่มีอะไรที่แน่นอนไม่มีสูตรที่ตายตัวสำหรับลาวพัฒนาเขาจะมาอะไรก็ได้นะคะแต่ของเราไป นี่แหละค่ะประมาณนี้นะ ทุกคน ขอให้โชคดีค่ะโชคดีมีตังค์ นะคะ